โอ้โหตะพาบยักษ์ อะไรมันจะตัวใหญ่เบอร์เนี้ย สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Goatzii วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำสมาชิก
<laughs>
จะมาแนะนำสมาชิกภายในบ้านค่ะ นั่นคือสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้นั่นเองว่ามีกี่ชนิดอะไรบ้างชื่ออะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า ไป
สวัสดีครับ นี่คือสมาชิกตัวที่หนึ่งของเราชื่อว่าเจ้าไพเรตนะครับ หมาดื้อนั่นเอง
เลี้ยงมาตั้งแต่อยู่มสามประมาณแปดแปดเก้าปีแล้ว โอ้ยน้ำผมอย่าไปไป
จะยกมันขึ้นปะ
เฮ้ยหมาบิน
ต้องพาหมากระโดดเรือทำท่า
ไพเรตมอบ มอบ นั่ง นั่ง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับข้างนี้ สวัสดีครับข้างนี้ สวัสดีครับสองข้าง สวัสดีครับสองข้าง อีกข้างหนึ่ง
ข้างเลย
อีกข้างหนึ่งสองข้าง
มันอ้วน
เก่งมาก อ่ะอ่ะ
ไม่มีขนมให้มัน
เสียวนิ้ว เดี๋ยวนิ้วหาย
อายุคน เฮ้ย เล่นน้ำเฉยเลย มา ร้อน
เดี๋ยวสิน้องนะ จบเลย
หมดกัน
นั่งก่อน นั่ง นั่ง หมอบ หนึ่ง สอง
วิ่งอย่างไว
มาแล้วไปเลยมาแล้วไปเลยมาแล้ว เดี๋ยวดูดิจะเลี้ยวไหม
เอาไปให้แม่เฉย เอาไปไหนอะ
ไปไหนวะนะ
ไปไหน
เออเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูกบกัน
โอ้ยอาหารลอย
ต่อไปจะเป็นปลาดุกนะครับ ว่ามันมองเห็นหรือเปล่าวันนี้ เย้
อ๋อ เราต้องบอกก่อนว่าจริงๆ ตอนแรกมันเป็นของกบ จริงๆไอเนี่ยมันเป็นของกบ แล้วคราวนี้กบมันกระโดดหนีก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นปลานะทุกคน เต็มเลย
ไม่มันจะได้มากัน ไม่ไม่ไม่
ไปแล้ว
เดี๋ยว
เอ่อเดี๋ยวเราจะไปดูตะพาบกันต่อนะครับ เลยเนี่ย เอามามา จับ นี่อีก นี่อีกเหรอ นี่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  เห็นแวบๆนี่นี่นี่
แสดงว่าไข่มันอยู่แถวนี้อะดิ ฮะ ไข่ไข่มันอยู่แถวนี้ปะ
ก็ไอ้ไอ้เทเลนมันเห่าอยู่เมื่อกี้ไง
เขาหาอะไรกัน
มีอีกไหมเหรอเมื่อกี้กี่ตัวแล้ว
สี่ สี่สี่
หก
ทำไมเยอะจังวะห้าแล้วอ่ะ
ตัวที่อะไร
ทำไมอันนี้มันดูตัวงองอไงไม่รู้วะ ฮะ
อุ้ย ตัว
หรือว่ามันงออยู่แล้ว ตัวที่ห้า
โอ้โหตะพาบยักษ์ อะไรมันจะตัวใหญ่เบอร์เนี้ย
เนี่ยแต่ภาพนะถ้าทุกคนดูดีๆจะเห็นว่ามันมีสองตัว มันกำลังแบบแย่งชิงอาหารกันนะทุกคน เห็นปะเห็นปะเห็นปะตัวเล็กหนีแล้วตัวเล็กหนีแล้ว พอตัวใหญ่มันมาเห็นปะทุกคน ทำจริงตัวมันใหญ่มากเลยนะทุกคน ถ้าเราดูดีๆเราจะเห็นตัวมันใหญ่มาก เฮ้ยมันกัดกันมันมาแล้วเห็นปะตัวเล็กมันหนีมาแล้ว เราต้องนิ่งไว้เราต้องนิ่งไว้ นิ่งไว้นะทุกคน ต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย
แล้วก็มีปลาทับทิมด้วยเลี้ยงอยู่ในโอ่ง
<laughs> ปลาทับทิมโอ่ง เห็นไหมทุกคนปลาทับทิมนะ ตามจริงมีหลายโอ่ง เอ้ยเออมีเหลือโอ่งเดียว <laughs> ต่อไปต่อไปอะไรดี
ต่อไปเลยเต่าเต่าไม่รู้
เต่าหับเนี่ย คือ มันจะปิดได้ตรงเนี้ยเห็นปะกระดองมันจะอ่าทุกคนดูกระดองกระดองมันจะมีข้อต่อตรงเนี้ย เต่าปกติกระดองมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะตรงๆแต่เนี้ยคือเต่าหับมันจะมีข้อพับตรงนี้เห็นปะ คือมันสามารถปิดปิดหน้ามันได้เวลามันหดคอเข้าไปอ่ะ หดมันจะปิดหน้าแบบเนี่ยเห็นไหมปิดแล้วปิดแล้ว เนี่ยเห็นนะเวลามันกลัว เห็นไหมคือทุกคนจะไม่เห็นหัวมันเลยนะเพราะมัน หายากอยู่นะเต่าเนี่ยเพราะว่ามันจะปิดอย่างเงี้ยเห็นปะ ทุกคนมันจะปิดคือแบบป้องกันอันตรายอ่ะ ตูดก็ปิดได้นะแต่ตอนนี้มันอ้วนถ้าปิดตูดมันจะปิดหน้าไม่เข้า <laughs> เนี่ยหน้ามันจะเปิดเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันปิดได้เนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันคือเต่าหับนะทุกคน ถ้าใครเห็นเลขอะไรก็แล้วแต่ศรัทธานะทุกคน เราจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะ ที่มันอยู่มานานมากแล้วแบบแก่มากแล้ว อายุโอ้กี่ปีวะ
นานอะ
ห้าหกปีได้อะเนี่ย เจ้าเจ้าตัวนี้นี่เอง
อายุเยอะพอๆกับไพเรต
สี่ห้าหกปีแล้วมั้ง
เออนานอะตาน้องตาบอดข้างนึง
มันไม่ค่อยขยับแล้วอ่ะ แก่มากแล้วมันกินกับนอนอย่างเดียวเลย แต่ขนมันนุ่มมากเลยนะ พันพันไลออน ขนแบบฟูแล้วก็นุ่มมาก เราจะเอาน้องไปเก็บนะทุกคน ต่อไปนะทุกคนจะถึงน้อง น้องที่อยู่ในบ้าน <laughs> น้องใหม่ของเรา กินแล้ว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 
โอ้ยขี้อีกแล้ว
เห็นไหมทุกคนน้องชื่อว่าดากอนกับเบคอน ขนฟูแล้ว ขนฟูขนฟู ขนฟูแล้วทุกคน อันนี้ชื่อเบคอน เบคอนแก๊ป
เบคอนเป็นตัวเมียมาแล้ว
แก๊ป ดากอนแคป
เป็นนกแก้วพันธุ์ซันคอนัว
ดากอนแคป
นี่ทุกคนสมาชิกตัวสุดท้ายของเรา นกแก้วซันคอนัว ซึ่ง สรุปแล้วบ้านเราเลี้ยงทั้งหมดแปดชนิด แปดชนิด อะไร อะไรเนี่ยวุ่นวาย มีแปดชนิดมี เอาอย่างแรกเลยมีหมา มีกบ มีปลา
เฮ้ยอย่ากัดเขาสิ
มีกระต่าย มีเต่า มีตะพาบ แล้วก็นก อ้าวแปดอย่างยังไง สรุปมีเจ็ดอย่างทุกคนไม่ใช่แปด ซึ่งกบกับปลาเราไม่ได้เลี้ยงไว้แบบซื้อเล่นนะ จะเลี้ยงไว้เพาะพันธุ์ขาย
ใช่ เป็นธุรกิจ
ส่วนที่เหลือก็เลี้ยง
น้องอาจจะมีไข่ก็ได้นะ เพราะว่าน้องเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ใช่
ดากอนกับเบคอน หมายถึงนกแก้วนะ นกซันคอนัว
รออายุเยอะก่อน
ใช่ เราอาจจะมีฟาร์มนกก็ได้นะทุกคน
<laughs> จองไว้ก่อนตั้งแต่ไข่ยังไม่ออก <laughs> กบแล้วเพิ่งเลี้ยงใช่ไหมสี่เดือน <laughs> สี่เดือน เออเอาหัวบินโฉบนะ
บินผ่านบินผ่านหน้ากล้อง
ปลาแล้วก็เพิ่งเลี้ยงพร้อมกบนะคะทุกคนประมาณสี่เดือน มีอะไรอีกอะ
อันนี้ไม่รวมสัตว์ที่แบบว่ามันมาเองนะ มันมาเองตามธรรมชาติอ่ะ มันมีผลไม้กินอะเพราะเราปลูกพืชไว้เยอะ
ใช่
แล้วก็มันจะมีกระรอกนกเขาเนี่ยแน่นอน บ้านใครก็มี นกพิราบ อันนี้บ้านใครใครก็มี
เฮ้ยบางคนไม่มีนะ
อะไรแล้วก็มีมีแมวด้วยแมวบ้านใครก็ไม่รู้บางทีมันก็มา แล้วก็มีนกที่มันร้องโอ้โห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  นกกระเหว่ามา
นกกวักที่มันวิ่งวิ่งอยู่
ไม่ใช่เออนกกวักก็มี แต่ว่าเราหาไม่เจอเดี๋ยวเราถ้าเจอจะถ่ายให้ดู
ดูไอ้ดราก้อน
นกกางเขนก็มี แล้วก็นกที่มันนกหัวจุกก็มีนะ ที่มันเคาะต้นไม้มันจิกต้นไม้เป็นรูอ่ะ มันมาไงก็ไม่รู้
ใช่แบบเหมือนแบบต้นไม้เยอะก็เลยแบบร่มรื่น สัตว์ก็เลยมาอยู่เต็มเลย งูก็ยังมีนะทุกคน งูเขาเรียกว่าอะไรงูเขียวพระอินทร์ดูดูนกเขาชอบมาขออาหารเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู
ถ่ายกระจกจะเห็นอันเนี้ย
เนี่ยทุกคน อุ้ย
เออใจเย็น
ไปแล้ว ดูไอ้ดากอน
เมื่อกี้มันสไปเดอร์แมนเดี๋ยวไปดูมันจะปล่อยขา
ทำไมมันดื้ออย่างเงี้ย
มันเป็นนกสไปเดอร์แมน หลักๆคลิปนี้ก็จะมานี้เนาะ
ใช่
แนะนำสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน
ใช่แล้ว แล้วถ้ามีอัปเดตยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาบอกนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
เออ ถ้าว่างเดี๋ยวเราจะมาลงคลิปบ่อยๆนะทุกคน เราจะพยายามลงคลิปบ่อยๆ ทุกคนมีอะไรอยากรู้อยากถามเกี่ยวกับสัตว์ในบ้านก็คอมเมนต์มาได้นะ ถ้าตอบได้ก็จะตอบ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย